และอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะ
มือ 3 ครั้ง
ความรู้สึกค่ะ
ทุกท่าน
ความรู้สึกจะอยู่ภายในเรานะคะเป็น
นั่งลง ขอบคุณทุกท่านนะคะ
feeling เราใช้ตัว F ค่ะ
ต่อไปนะคะ ให้โอกาสหนึ่งท่าน
ตัว F นะคะ เป็น feeling ข้างใน
ที่จะออกมาแบ่งปัน
ขณะเดียวกันความคิดกับ feeling
ที่จะออกมาแชร์ความรู้สึกในวันนี้นะคะว่า
เรามีอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัว A ค่ะ
เราชื่ออะไร
A คืออะไรคะ
จบอะไรมา
ใครเดาออก
ได้รับอะไรในการที่จะมาเรียนคอร์สในวันนี้
A คือ action ถูกต้องค่ะและหลังจากนั้นเราก็จะมี
ขอเชิญทุกท่าน
ผลของมันเราผลลัพธ์เราเรียกว่า
ที่อยากจะมาแบ่งปันในวันนี้ เชิญหน้าเวทีเลยค่ะ
result ค่ะเราใช้ตัว R นะคะตัว R
มีไหมคะมีไหมคะมีไหมคะ
ตัว R ย่อเป็น result
มีไหมคะ
ในโลกของความเป็นจริง
ยังไม่มีเหรอคะ
ความรู้สึกหรือความคิดที่อยู่ข้างในเนี่ยเราเรียกว่า inner world ในขณะที่ผลลัพธ์ที่เป็นความสำเร็จที่เราเบ่งบานออกมาเนี่ยนะคะ
วัฒนธรรมของเราของเด็ก 18 นะคะ ถ้าโค้ชน้ำฝนบอกว่า ทุกท่าน ให้ออกมาแชร์นะคะ
เราถือว่าเป็น outer world
ขอให้ทุกท่าน ยกมือพร้อมกันทุกคนเลยค่ะ
ทำยังไงที่ inner world นะคะ
เริ่มใหม่นะคะ
จะสามารถเชื่อมกับ
ไหน
outer world ได้
โค้ชน้ำฝนถามว่า
สองฝั่งนี้อยู่คนละข้างกัน
ท่านใดที่อยากออกมาแชร์
เราจะเชื่อมกันด้วยสะพานเลยค่ะ
อยากออกมาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้
สะพานที่จะเชื่อมให้ inner world ออกไปสู่ outer world ได้
ทุกท่าน ยกมือสุดยอดมากเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เราเรียกว่าสะพานแห่ง
ออกมาแชร์ได้เลยนะคะ
การกระทำค่ะ ถูกต้องนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ถ้าเราไม่กระทำ
โอเคค่ะ ชื่อคุณเฮลใช่ไหมคะ
ผลลัพธ์เป็นไงคะ
คุณเฮลแชร์ประสบการณ์ได้เลยนะคะ
ไม่มีใช่ไหมคะ เราจะไม่มีผลลัพธ์หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะอธิบายว่า
ว่าวันนี้ได้รับอะไรชื่ออะไรอยากได้อะไรต้องการอะไร
คนที่จะประสบความสำเร็จนะ
เชิญเลยค่ะ ปรบมือให้โค้ชเฮลเลยค่ะ
มีน้อยมากค่ะ เขาไม่ได้ทำไม่ได้ทำเพราะอะไรคะ มีใครรู้บ้าง
โค้ชเฮลสุดยอดมากเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือความกลัวใช่ไหมคะ
แล้วมีข้อที่ 3 ของ คุณสมบัติของวินโทรี่ก็คือ
เรากลัวอะไรคะกลัวหน้าแตก
การรับพร
กลัวภาพพจน์ไม่ดี
โค้ชเฮลกางแขนรับพรเลยค่ะ
กลัวเพื่อน ไม่เข้าใจ กลัวพูดไปแล้ว
ทุกท่าน ให้พรกับคุณเฮลนะคะว่า
ไม่ถูกใจเพื่อนอะไรทำนองนี้ทำให้ action ของเรา
คุณเฮลแบ่งปันสุดยอดจริงๆพร้อมกันเลยค่ะ
ไม่ออกมาอย่างเต็มที่และทำให้ result ซึ่งเป็น
คุณเฮลสุดยอดจริงๆคุณเฮลสุดยอดจริงๆ
ผลลัพธ์ไม่เกิด
คุณเฮลสุดยอดจริงๆนี่คือการรับพรในข้อที่ 3 นะคะ
นั้นนะคะ วันนี้เราจะมากำจัดความกลัวด้วยการ ลงมือทำค่ะ คนที่สำเร็จนะคะเขาทำทั้งๆที่กลัว
ขอบคุณโค้ชเฮลนะคะ เพื่อนๆคะปรบมือ1 ครั้ง
คนที่สำเร็จค่ะ ทุกคนพูดพร้อมกันนะคะ
ปรบมือ 2 ครั้ง
คนที่สำเร็จทำ
โอเคค่ะ
ทั้งๆที่กลัวค่ะ
ต่อไปนะคะ
ถูกต้องค่ะเขาทำแม้ว่าเขากลัว
เราจะขอนำทุกท่าน
และเมื่อเขาทำ
เข้าสู่ template ระดับโลก
การกระทำนั้นต้องเกิดขึ้นแบบเรียกว่าต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งท่านอาจารย์ชาญตการศิลป์นะคะ
ทำอย่าหยุดเพราะถ้าคุณหยุดปุ๊บผลลัพธ์ยังไม่เกิด
ท่านได้ไปเรียนจากท่านอาจารย์ทีฮาร์ฟเอเคอร์นะคะ บินลัดฟ้าไปเรียนถึงที่อเมริกานะคะ
เราจำเป็นนะคะที่จะต้องทำให้ต่อเนื่อง และเมื่อเราทำจนเกิดผลลัพธ์ถาวรแล้วเป็นผลลัพธ์ที่วัดผลและเห็นผลได้แน่นอนค่ะ
แล้วท่าน นำความรู้ที่ท่านได้ มาแบ่งปันพวกเรานะคะ เป็น template ที่แพงที่สุดในโลกนะคะ
วันนี้นะคะมากันไกลแล้วอยากจะให้อีก3 คำค่ะที่เป็นคำที่มีพลังมาก
เราขอเชิญทุกท่านพบกับ 4 ตัวอักษรมหัศจรรย์คือ T
คำนี้ก็คือคำว่า
H A R นะคะ
hear ค่ะ เราฟังนะคะ
T ก็คืออะไรคะ
เมื่อเราฟังข้อมูลข่าวสารขึ้นมา
T คือ thoughts ความคิดนะคะ
เป็นไงคะ เราฟังอย่างเดียวแล้วเรามีสิทธิ์
F คือ feeling นะคะ
ลืมค่ะ
เมื่อ
แต่ถ้าเรามองเห็น
thought และความคิด
มีคนเอาสูตรมาให้ดู
เชื่อมเข้าหากันนั่นคือ inner world นะคะ
มีคนเอาวิธีการมาให้ เราดู
inner world คือโลกภายใน
เราพอเห็นปุ๊บเราก็พอจะ
ที่อยู่ภายในนะคะ
จำได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราลงมือทำล่ะคะ
ส่วน R นะคะ R คือ result
ถ้าเราเป็นคนลงมือหาเอง
result ซึ่งเป็นผลลัพธ์
เอาสูตรที่ได้มาทำเอง
result คือสิ่งที่อยู่ภายนอกนั่นคือ
เราก็จะเข้าใจมันอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้น ทั้ง
outer world โลกภายนอกนะคะ
สามคำนี้จะเป็นคำที่ส่งเสริมให้
แต่ โลกภายในและโลกภายนอกจะเชื่อมเข้าหากันได้จะต้องมี
TFAR ของเราสำเร็จและเป็นจริงแน่นอนค่ะ หวังว่า
สะพานค่ะสะพานสะพานนะคะ
ผู้ที่มาในวันนี้นะคะจะสามารถนำเอาความรู้ที่วันนี้เราโค้ชลินได้ถ่ายทอดไปเนี่ย
สะพานนี้จะเชื่อมได้โดย action นะคะ action ซ้ำๆซ้ำๆนะคะ
นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
จะทำให้โลกภายใน
แล้วก็เอาแบ่งปันเอาไปสอนให้กับคนอีกมากมายขอบคุณค่ะทุกคนจะประสบความสำเร็จ
เชื่อมเข้าสู่โลกภายนอกนะคะ แต่ค่ะ มีคนอีก 95% นะคะ ที่เขาไม่ประสบความสำเร็จ นั่นคือเขาเกิดอะไรคะ เขาเกิดความกลัว
หรือบอกหนึ่งนาที
fear นะคะ
ไม่เลย
เขาเกิด fear ค่ะเขาเกิดความกลัว
อะไรวะนึกว่าให้มองข้างบน
แต่ยังมีอีก 5% ที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ
โอเคเนาะ 9 นาทีอ่ะ จบอ่ะ
ที่เขาประสบความสำเร็จเพราะอะไรคะเพื่อนๆคะ
อุ้ยเราไม่มีตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
เขาประสบความสำเร็จเพราะว่า
เอ้ยมีนี่ชาร์จ
เขา ทำทั้งที่กลัวค่ะ
แสดง
ทุกท่านยืนตรง
เดี๋ยวพี่ค่อยๆไปเพราะว่า
ยืนตรง ยืนตรง
มันรู้สึกเราตะเบงคออ่ะ
ไปบอกเพื่อนๆว่า
เราไม่จากน้อง
จงทำทั้งที่กลัวนะเพื่อน
ทำไม่จากน้อง
high five แบบ New Normal นะคะ
แล้วก็ ยัง
จงทำทั้งที่กลัวนะเพื่อน
เขาเรียกว่าอะไรไอ จังหวะที่ให้ทำจริงยังไม่ได้อยู่จังหวะให้คนทำจริงๆใช่ไหม
จงทำทั้งที่กลัวนะเพื่อน โอเคค่ะ ทุกท่านสุดยอดมากนะคะ
หมายถึงที่ไปต่อไปต่ออะไรของ
แล้ว
เพราะมัวแต่นึก
จบแล้วคอมเมนต์เลยนะครับ
template ตัวนี้
มัวแต่นึกถ้าเราทำอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่จะย้อน
เราจะบอกว่า มี template ที่แพง
ข้างบน
ไปเห็น
อีกอันหนึ่งที่เราจะแถมนะคะ
ข้างบน บอกครูจอยกับพี่หงว่าถ้าเสร็จแล้วคอมเมนต์กันต่อได้เลย
นั่นคือ ถ้าเราได้ยินค่ะถ้าเราได้ยิน
เสร็จแล้วเข้ามาในห้องเลยนะครับ
เรามีสิทธิ์ที่จะอะไรคะเพื่อนๆ เรามีสิทธิ์ที่จะลืมค่ะ แต่ถ้าเราได้เห็นซ้ำๆ เช่นวิดีโอของท่านอาจารย์ชาญที่100 กว่าวิดีโอเราดูซ้ำๆซ้ำๆนะคะ
อันเนี้ยจริงๆอันนี้เสร็จคือหนึ่งสแกนใช่ไหมสองมันจะต้องมีคิว
เราจะเกิดอะไรคะ เราจะเกิดความจำค่ะ แต่ พอเราได้ลงมือทำนะคะ
สแกนคิว การเดิน
เราได้เข้ามาฝึกการพูดมาฝึกการเรียนการทำซ้ำนะคะ
คือแบบสมมติเวทีที่เราไปสัมมนา สมมติมีคนเป็นหลักร้อยหลักพันจริงๆอ่ะ
เราจะเกิดทักษะ เราจะเกิดอะไรคะ
ไม่ว่าเหมือนกับอะไรเงี้ยเวลายืนไปจริง
เราจะเกิดความเข้าใจค่ะเพื่อนๆ ทุกท่านยืนตรงยืนตรงค่ะ
ๆก็คือเราพูดอ่ะแล้วหมายถึงว่าเราต้องใส่ใจก็คือสแกนให้คนทั่วไป
จับคู่ค่ะแล้ว high five กันนะคะ
เห็นว่าเราอ่ะ
บอกว่า
เราออกมาแล้วประมาณอย่างเงี้ยก็คือสแกนคนดู
จงทำทั้งที่กลัวนะเพื่อน high five กันเลยค่ะ
ทั้งหมดใช่ถ้าสมมติว่าขึ้นแล้วหยุดฝั่งนี้ก็ไม่เห็นเราเลยเขาก็เลยให้สแกนไปถึง
ทุกท่านยอดเยี่ยมมากนะคะในวันนี้
แบบเหมือนกับทักทายคนดูฝั่งนี้แล้วก็ทักทายทางนี้แล้วก็หยุดตรงกลางเพื่อสแกน
ดิฉันขอชื่นชมทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน ก้าวข้ามความกลัวแล้วมาฝึกพูดกับท่านอาจารย์ชาญตการศิลป์นะคะ
แล้วก็อันที่สองก็เราก็ต้องมี คิวว่าเหมือนนั่นแหละที่ทำถูกแล้วว่าจริงๆก็คือ
ท่านเป็นอาจารย์ที่ ส่งมอบความสำเร็จให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
ที่เขาบอกว่าสั้นง่ายกระชับได้ใจความแล้วก็ตอบวิเวกก็คือแบบ
จง ลงมือทำทันทีค่ะทำทันทีมีผลแน่ขอบคุณค่ะ
อันนี้ฝั่งนี้ขยับตัวยกมือขึ้นขยับมีความรู้ยกมือขึ้นง่ายๆ